กัมพูชาเนี่ยเรียนวันละกี่ชั่วโมงนะ เห็นมึงเอาไอ้เนี่ยมาเปิดนะ เดี๋ยวมาฟังกูอธิบาย ก็คือถ้าเป็นโรงเรียนรัฐ ถ้า ม.1 ถึง ม.6 เนี่ย เขาจะเข้า 7 โมง แล้วก็ออก 11 โมงนะ ถ้าเป็น ม.1 ขึ้นไปเนี่ย เข้า 7 โมง ออกเที่ยงนะ ก็ 5 ชั่วโมงกับ 6 ชั่วโมงนะ แล้วถ้าคนที่เขาอยู่ในเมืองส่วนมาก มึงรู้ไหมเขาเรียนยังไง เข้าโรงเรียนของรัฐครึ่งวัน อีกครึ่งวันเข้าไปเรียนโรงเรียนเอกชนนะ ส่วนมากก็จะเรียนเป็นไอ้พวกภาษาอังกฤษ พวกอะไรอย่างเงี้ย ภาษาอังกฤษบ้าง ภาษาจีนบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คนที่เขาอยู่ในเมืองนะ อยู่ในตัวจังหวัดหรืออยู่ในที่ที่แบบมีโรงเรียนนานาชาติ โรงเรียนเอกชนน่ะ เขาก็เรียนกันอย่างเงี้ย เขาก็เรียนกันสองกะอย่างเงี้ย ก็คือเด็กกัมพูชาทุกวันเนี้ยเรียนทั้งวันนะ ทั้งลูกกูหรือก็ลูกใครเนี่ย เขาเรียนกันทั้งวัน แต่ถ้าเป็นโรงเรียนที่อยู่เอกชนจริงๆ นะ เอ้ย โรงเรียนที่อยู่ชนบทจริงๆ นะ ก็เขาเรียนครึ่งวัน แล้วก็อีกครึ่งวัน อันนี้แล้วแต่นะ เขาจะมีแบบสอนพิเศษ สอนพิเศษ มึงเข้าใจไหม สอนพิเศษก็คือ อย่างเช่นในวิชาอย่างไอ้คณิตศาสตร์ หรือวิชาอะไรต่างๆ ที่แบบ ถ้าไม่มั่นใจหรือคิดว่ามันอ่อน ก็ไปเรียนพิเศษ เอ้ย ก็ไปเรียนพิเศษเพิ่มได้ อะไรอย่างเงี้ย ค่าเรียนก็คืออันเนี้ย เท่าที่กูเช็คมานะ ถ้าอยู่ตามชนบทนะก็คือ ประมาณชั่วโมงละ 1,000 เรียลละนะ หนึ่งวิชาเขาก็เรียน 2 ชั่วโมง วันหนึ่งถ้าเรียนพิเศษสองวิชาก็คือใช้เวลา 4 ชั่วโมง ใช้เวลา 4 ชั่วโมงก็คือสองวิชาก็คือประมาณ 4,000 เรียล ก็ประมาณ 30 กว่าบาทนะ คือถ้ามันบอกว่าต้องเป็นคนรวยอ่ะ ถึงจะมีโอกาสได้เรียนเยอะ คือถ้าวันหนึ่งอ่ะ 20-30 กว่าบาทเนี่ย มึงไม่มีปัญญาให้ลูกเรียนเนี่ย กูว่านะ มึงอย่ามีลูกดีกว่านะ แต่เด็กกัมพูชาทุกวันเนี้ย เรียนแทบจะไม่มีวันหยุดนะ วันเสาร์ก็ยังไปเรียนเลย เรียนทั้งวัน กูแต่ก่อนนะ กูก็เคยโง่นะ ไม่ต่างอะไรกับพวกมึงตอนเนี้ยนะ เรื่องค่าเงินนะ แต่ก่อนเนี่ย กูคิดว่าเอาเงินเรียลนะ เงินกัมพูชาเนี่ย ไปแลกเป็นเงินเวียดนาม มันได้เยอะนะ กูก็คิดไม่ต่างอะไรกับมึงตอนเนี้ยนะ ไอ้ที่มาคอมเมนต์กูเยอะแยะเนี่ย กูคิดว่าเอาเงินประเทศกูเนี่ยไปใช้ที่เวียดนาม เอ้ย ไปแลกแล้วไปใช้ที่เวียดนามเนี่ยได้เยอะกว่านะ ไม่ต่างอะไรกับพวกมึงที่แบบกำลังคิดกันอยู่นะว่า เอาเงินที่ประเทศมึง แล้วก็มาแลกเป็นสกุลเงินประเทศกู แล้วก็ใช้จ่ายได้เยอะกว่านะ อ่ะ วันเนี้ยกูจะมาทำความเข้าใจ พวกมึงจะได้หายโง่กันสักทีนะ เพราะว่าไอ้ความคิดอย่างเงี้ย กูก็เคยโง่เหมือนมึงมาก่อนนะ อ่ะ <coughs> ตัวอย่างนะ อันเนี้ยเป็นเงินของกัมพูชานะ 1,000 เรียลนะ 1,000 เรียลนะ หรือ <coughs> 1,000 เนี่ย มูลค่าของมันก็เท่ากับประมาณ 8 บาทนะ ถามว่า 8 บาทของมึงน่ะ แลกได้ 1,000 เรียลแล้วซื้ออะไรได้ ซื้อน้ำได้ขวดเดียวนะ 8 บาทของมึงนะ แล้ว 1,000 เรียลของกูเนี่ย ซื้อน้ำได้ขวดเดียวนะ น้ำที่ประเทศมึงในเซเว่นก็ขวดละ 8 บาทนะ มาฝั่งกูก็ขวดละ 1,000 นะ เพราะฉะนั้นไอ้ที่มันต่างกัน มันแค่ตัวเลขเฉยๆ นะ มึงอย่างโง่นะ มีไอ้คอมเมนต์ที่มันถามว่า 3,000 นี่คือเลี้ยงได้ทั้งหมู่บ้านนะ อันเนี้ยมันไม่รู้จริงๆ นะ แต่มันถามมาดีๆ นะ กูก็ตอบมันดีๆ นะ แต่เนี้ยกูก็แค่แบบให้พวกมึงนี่คือเห็นภาพนะ นี่สมมตินะ สมมตินะ 8 บาทของมึงอะนะ 8 บาทของมึงก็คือแลกได้ใบเนี้ยใบเดียวนะ ใบ 1,000 เรียลเนี่ยนะ แล้วก็ใช้อะไรได้บ้างอะ ซื้อน้ำได้ขวดเดียวนะ ก็แบบเนี้ยนะ เข้าใจกันหรือยังนะ ถ้ามึงมีสมองนะไม่น่าจะยากนะ เออ โอเค
เอาอีกแล้วนะครับ บอยครับ มาโชว์โง่อวดฉลาดให้คนไทยคนลาวเขาดูนะครับ แต่ละวันนี้กูไม่ทำอะไรเลยนะครับ กูเคลียร์ดูแต่ช่องมึงอย่างเดียวเลยแต่ละวันนะครับ มึงมีหลายช่องมากเลยนะ ไอ้บอย โอ้โห การร่ำการเรียนมึงไม่ได้เรียนเลยเหรอครับ มึงเป็นพ่อคนแล้วมึงไม่ได้เรียน มึงไม่ได้แบบไปเข้าโรงเรียนเลยเหรอครับ มึงอายุเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไอ้บอย หัวล้านขนาดนี้นะครับ เออ มึงแบบมาโชว์โง่อวดฉลาดทุกวันทุกวันเลยนะครับ นะครับ มึงฟังนะครับ การร่ำการเรียนนะครับ เขาเรียนนะครับ เขาก็เข้า 8 โมงนะครับ เขาไปเลิกอีกทีหนึ่งก็ตอนเช้านะครับ 11 โมงนะครับ แล้วเวลาระยะ 4 ถึง 3 ชั่วโมงนั้นน่ะ ก็มีแต่ละวิชานะครับ แล้วก็วิชาหนึ่งอะเรียนถึงชั่วโมงหนึ่ง หรือว่าครึ่งชั่วโมง หรือว่าชั่วโมงหนึ่งอะเรียนอยู่สองวิชานะครับ หรือว่าครึ่งๆ อะไรแบบนี้นะครับ บอยครับ เดี๋ยวเขาไปเลิกตอนเช้านะครับ แล้วตอนบ่ายเขาไปเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณบ่ายโมงนะครับ บอยครับ แล้วก็ไปเลิกอีกทีหนึ่งก็ประมาณ 3 โมงนะครับ ก็คันว่าเรียนเพิ่ม เรียนเพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ นี่ผมก็ไม่รู้แต่ละประเทศแต่ละที่นะครับ ว่าเขามีค่าใช้จ่ายแพงไหม ไม่ใช่บอกว่า เออ มึงนี่ คำว่า 30 บาท 20 บาทนี่ไม่มีปัญญา ใครๆ มันก็มีปัญญาหมดครับบอย แต่อยู่ที่ว่าบ้านของมึงอ่ะ เขาทำอะไรอยู่ อยู่ที่บ้านของเขาอ่ะ มีกินไหม ลูกหลานของเขานะครับ เขาต้องไปช่วยพ่อแม่เขาหรือเปล่านะครับ มึงต้องคิดอย่างนี้ มึงไม่ใช่ต้องคิดอย่างเดียว มึง กูบอกว่า เฮ้ย คนที่เขมรนะครับ เขาแบบรักเรียน การเรียนการสอนมากเลยนะครับ เขาเรียนทุกวี่ทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่วันหยุดแบบวันเสาร์วันอาทิตย์ ให้โรงเรียนเขาหยุดนะครับ ก็ไม่หยุดนะครับ มึงหายโง่สักทีบอยครับ เป็นอะไรครับ วัยรุ่นเต็มเกินเลยนะครับ มาทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ แล้วก็ยังมาทำเป็นเล็กเกเรนะครับ มาทำให้คนไทยเขาเดือดร้อนนะครับบอยครับ อันนั้นเหรอครับ นักเรียนบ้านมึงที่ครูหรืออาจารย์พ่อแม่ที่มึงสั่งสอนมานะครับบอย อะไรกันครับเนี่ย มึงหายโง่อวดฉลาดสักทีบอยครับ อะไรวะเนี่ย เออ มึงไม่ต้องมาพูดเยอะมากมายนะครับ คนไทยเขารู้นะครับบอยครับ การร่ำการเรียนนะครับ แต่ลูกแต่คนที่เขาบอกเขาสอนนะครับ จงคนไทยสำหรับที่ผมมาทำงานอยู่ที่ไทยนะครับบอย การพูดการจานะครับ เขาไม่พูดเหยียบย่ำศักดิ์ศรีกันนะครับบอยครับ จองที่บ้านมึงเหรอครับ ที่แบบว่าการเรียนการสอนที่แบบว่าให้สอนให้เรียนเก่งมากเลยนะครับ แต่ว่าการศึกษานี่คือแบบยังโง่อยู่กับที่นะครับ คนเขมรนี่นะครับ แล้วเป็นอะไรครับ มึงบอกว่าเรียนเก่งนะครับ เรียนแต่แบบภาษาอังกฤษญี่ปุ่นอย่างนี้เหรอครับ โอ้โหบอย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องนั้นนะครับ คนไทยนะครับ มาดูที่โรงเรียนเขานี่นะครับ อังกฤษนะครับ เขาไม่แทบจะได้ใช้แบบ ใช้กระดาษเขียนทุกวันนี้นะครับ เขาเอาไว้แค่วาดรูปนะครับบอย ปัจจุบันนี้นะครับ แทบจะวาดรูปเขายังใช้ AI หรือว่าเขาใช้เป็นคอมพิวเตอร์วาดรูปแล้วนะครับ คนไทยตอนนี้เขาเรียน มึงให้โง่สักที มึงมาดูการศึกษาอยู่ที่เมืองไทยก่อนนะครับบอย เขาเรียนกันยังไงนะครับ โรงเรียนเขาใหญ่โตมากนะครับ ผมคิดว่าเป็นห้องหอพัก ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ มันคือเป็นโรงเรียน อย่างที่บ้านมึง มึงเคยถ่ายให้คนไทยดูไหมว่าโรงเรียนเขาเป็นยังไง โรงเรียนที่บ้านเขมรนะครับ อาจจะเป็นโรงเรียนที่ย่ำแย่มากนะครับ ยังไม่พัฒนานะครับ มึงมาดูที่เมืองไทยนะครับ โรงเรียนของประเทศไทยนะครับ เป็นโรงเรียนมากกว่า 5 ชั้นถึง 10 ชั้นนะครับ แล้วก็โรงเรียนเขานะครับ แต่ละห้องนะครับ เขามีคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนเล่นแล้วนะครับ แล้วยังมีเป็นหน้าจอทีวีใหญ่ เขาไม่ใช้เป็นกระดานสีดำ ใช้เป็นสอหรือเขียนอะไรแล้วนะครับบอยครับ เขาใช้เป็นปากกาหรือว่าขดเขียนนะครับ สมัยนี้นะครับบอยครับ นี่คือแบบโรงเรียนของคนไทยนะ ถ้าว่าโรงเรียนที่เขายังใช้กระดานดำนะครับ ต้องเป็นเขตจังหวัดหรือว่าบ้านนอกจริงๆ หรือว่าอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย แต่ผมบอกเลยว่า มันจะมีครบชุดทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ มันหาดูได้ยากแบบนั้นนะครับ มันยังมีแต่เพื่อนบ้านเรานี่แหละครับ หรือว่ายังประเทศเขมรหรือว่าประเทศลาวนี่แหละครับ ยังดูแบบสมัยดั้งเดิมอยู่ หรือว่าใช้กระดานดำนะครับบอยครับ แล้วการศึกษาที่บ้านมึงเรียกว่าสูงทำหาเลย มีแต่คนที่รวยๆ จริงๆ นี่แหละ ที่ว่าเขมรที่เขาไปเรียนภาษาอังกฤษ เรียนเก่งๆ หรือว่าไปเรียนอยู่ต่างประเทศหรือบ้างนะครับ หรือว่าเรียนอยู่ที่บ้านมึงนี่แหละครับ หรือว่าเขาเรียนทุกวี่ทุกวันอย่างที่มึงโง่ <laughs> มึงโชว์โง่นี่แหละครับบอยครับ มันไม่ความจริง มึงก็พูดไปงั้นนะครับบอย คนเขารู้กันหมดเลย เดี๋ยวมึงบอกว่า เอาเงินบาทมาเป็นแลกเป็นเงินเรียว 3 บาทนะครับ ได้แค่ 1,000 เรียว ก็บ้านมึงเงินมันถูกนะครับบอย ก็เหมือนอย่างที่บ้านผมเป็นคนลาวนี่ครับ เป็นอะไรผมเป็นคนลาวจะมาทำงานอยู่ที่ประเทศไทย ครับผมได้ 100 บาทนะครับ ตอนนี้เงินมันเฟ้อนะครับ มันก็ได้อยู่ประมาณ 60 กว่ากีบนะครับ หรือว่า 60,000 ครับ เรียกคนไทยนะครับ หรือว่า 60,000 กีบนะครับบอย 60,000 กีบนะครับ ถ้าสำหรับผมเป็นคนลาวเขามาทำงานอยู่ในไทยนะครับ คันว่าผมทำงานได้วันหนึ่ง 500 ถือว่าได้เยอะที่สุดนะครับ หรือว่าค่าแรงสูงที่สุดในประเทศไทยนะครับ ผมก็ได้อยู่ประมาณ 2 ถึง 3 แสนกีบนะครับบอย ถือว่ามันได้เยอะมากเลยครับ ว่าเขา ครับผมไปทำงานอยู่ที่ประเทศผมนะครับ หรืออยู่ที่ลาวนะครับบอย ค่าแรงวันหนึ่งเขาจ้างวันหนึ่งนะครับ วันหนึ่ง 150,000 กีบนะครับ มันก็ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับคนลาวนะ วันละแสนก่อนเลยนะครับบอย ยังหางานยากมากเลยขนาดนั้นนะครับบอยครับ ไปหางานอะไรมันจะไรนะครับ อยู่ที่ประเทศลาว เป็นอะไรคนเขมรเขาจะมาหาเลือกงานทำอยู่ที่ประเทศไทยครับ มันก็เพราะอย่างนั้นแหละครับ ค่าเงินมึงมันถูก ค่าครองชีพมันแพง คนที่บ้านมึงเขาก็เลยมาหาเงินนะครับ อยู่ที่เมืองไทยนะครับ วันหนึ่ง 350 ถึง 450 ถึง 500 บาทนะครับ ก็ได้เยอะมาก เขาเรียกว่าไปแลกเป็นเงินเรียวล่ะ ถึง 20,000 เรียว ถึง 30,000 เรียวนะครับ แล้วงะที่บ้านมึงนะครับ ครับว่าทำงานวันหนึ่งตกอยู่เท่าไหร่ครับ กี่เรียวครับ ประมาณสัก 3,000 เรียว มันก็น่าจะเยอะมากเลยนะครับบอย แต่ว่าค่าครองชีพบ้านมึงอ่ะมันแพงมากเลย นี่เขาเรียกว่าคนจนอ่ะ กินก๋วยเตี๋ยวยังกินไม่ได้เลย ชามหนึ่ง 80 บาท 100 บาทนะครับ สำหรับอยู่ที่บ้านมึงนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ฝั่งไทย อย่างเขมรที่มาทำงานอยู่ไทยนะครับ สามารถกินได้จานไอติมแค่ 12 บาทนะครับบอย แต่อยู่ที่บ้านมึงเท่าไหร่ครับ นั่นแหละครับ มึงหายโง่โชว์โง่สักที นี่ครับบอยครับ อย่างขวดน้ำขวดนี้นะครับ อยู่ในเซเว่นนะครับ ขวดใหญ่ๆ นี่ครับ 13 บาทนะครับบอยครับ แล้วคันว่าขวดเล็กประมาณ 7 บาทถึง 6 บาท 5 บาทนะครับบอยครับ อยู่ในเซเว่นนะครับ นี่ มึงไม่ต้องมาโชว์โง่อวดฉลาดให้คนไทยนะครับบอย ดูนี่นะครับ แล้วเรื่องการเงินนะครับบอย เป็นอะไรคนลาวหรือว่าคนเขมรนะครับ เขาจะมาทำงานอยู่ในไทยใช่ไหม นี่ครับ 500 เรียวอ่ะ มันตกอยู่กี่บาทนะครับ อย่างที่บ้านมึงอ่ะ คันว่า สมมติว่าวันนี้ผมจ้างคุณนะครับ มาทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่เป็นร้านกาแฟนะครับ นี่แหละครับ กูจ้างอยู่จงว่า 1,000 เรียวต่อวัน มึงก็ทำ หรือ 1,500 เรียวนะครับ อย่างนี้แหละครับ ยองมาทำงานอยู่ในไทยล่ะ มันได้เยอะกว่านั้น เขาไปแลกอยู่ที่เงินเขมรนะครับ มึงต้องคิดอย่างนี้ เขาจ้องผมทำ ยองทำงานอยู่ที่ลาวก็เหมือนกัน 5,000 กีบอ่ะ มันถือว่าเป็นเงินที่ต่ำมากนะครับ มันประมาณ 7 บาทเองนะครับ ตอนนี้นะครับ ยองสมัยก่อนนะครับ เงินมันก็ถูกนะครับ ยองว่าคิดว่า 100 บาทนะครับ ยองปีที่เงินยังไม่เฟ้อนะครับ หรือว่ายังหลังโควิดลงไปนะครับ ที่ผมมาทำงานอยู่ไทยนะครับ เขาว่า 100 บาทนะครับ ตกอยู่ 25 ถึง 26 27 กีบนะ ตอนนั้นเงินมันยังถูกนะ ยังแบบคงที่เลยนะ แต่ปัจจุบันนี้นะครับ เงินมันแพงนะครับ คำว่า 100 บาทมันก็เท่ากับ 70 พัน 60 พันเนี่ย มันเยอะมาก เนี่ยเขาเรียกว่าเขาเลือกมาทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยนะครับ เพราะว่าทำงานอยู่ที่บ้านเรานะครับ ค่าครองชีพมันแพงนะครับ แล้วรายได้นะครับ มันน้อยกว่านะครับ บอยครับ บอยเขมรนะครับ อย่า มึงไม่ต้องมาโชว์โง่อวดฉลาดนะครับ แล้วการร่ำการเรียนบ้านมึงนะครับ โอ้โห นะครับ มาชอบเหยียดหยามคนไทยนะครับ เห็นไหม การศึกษาบ้านมึงสูงขนาดนั้นเลยเหรอครับบอย โอ้โห บอยเขมรนี่แบบ <laughs> อะไรครับเนี่ยแต่ละวัน โอ้โห บอยครับ คนไทยนะครับ ตอนนี้นะครับ เขาหัวจะปวดกับปากมึงแล้วนะครับ เขาว่ามึงอยู่ใกล้มึงแน่จริงๆ นะครับ มึงมาเลยนะครับ เดี๋ยววันยงวันหยุดมึงนะครับ หรือมึงไปเที่ยวมึงกลับบ้านมานะครับ นั่นแหละครับ แม่ง มึงแบบอะไรอะไรก็แบบว่าไม่เอาของไทยแล้วนะครับ มึงอย่าลืมนะครับ มึงไม่ต้องมาโชว์โง่อวดฉลาดอย่างนั้นนะครับ คนไทยเขาเห็นแล้วเขารับไม่ได้นะครับ การที่ไม่มีศึกษาเลยนะครับ บอยครับ โอ้ บอยเขมรก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับทุกคน <laughs> อันนี้นะครับเขาเรียกว่าเขมรนะครับ มึงไม่รู้เลยเหรอครับ คนประชาชนของบ้านมึงนะครับ ที่แห่หลั่งไหลเข้ามาทำงานอยู่ฝั่งไทยนะครับ โอ้โห บอย การศึกษาก็เยอะนะครับ หรือว่าโรงเรียนมึงเนี่ยยังไม่พัฒนาเลยเหรอครับ <laughs> บอยครับ มึงเคยกินโปรตีนไหมครับ ถ้าไม่เคยกินโปรตีนอ่ะ มาอยู่ฝั่งไทยได้นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ คลิปนี้คนไทยว่ายังไงก็สามารถบอกน้องบ่าวลาวในอินดี้ได้นะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ